เฮ้ยว่าไงเพื่อน
โย่ว่าไงวะเนี่ย
สบายดีปะเนี่ย
เออสบายดี
เฮ้ยฉันไม่ได้ลืมเลยนะ
อะไรวะ
สุขสันต์วันเกิด
โอ้ขอบใจมากเพื่อนอ้าว
<laughs> วู้ <laughs> เราจะปาร์ตี้กัน
เออไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากนะเพื่อนแต่ฉันอยากอยู่กับแฟนมากกว่าว่ะเออ
ฮะแกมีแฟนเมื่อไหร่วะ
มอนิก้าไง เราคบกันได้สองวันก่อน
ฮะ เดี๋ยวก่อนใช่เด็กเชียร์เบียร์ที่หลอกเอาเงินคนไปทั่วไหมอันว่าคิดไงถึงไปคบกับเธอวะ
มันไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้วเพื่อนเธอเปลี่ยนไปแล้ว
โอเคโอเคถ้านายมีความสุขนะ ก็นะนายมีความสุขก็ดีแล้ว
ไงจะที่รัก
ที่รักขอฉันยืมรถคุณหน่อยได้ไหม
ทำไมเธอไม่ใช้รถเธอล่ะ
ก็รถฉันมันเก่ารถคุณมันใหม่
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจละเออที่รักผมรักคุณนะ เธอโคตรน่ารัก
เพื่อนมึงบ้าหรือเปล่า
อะไร
เธอหลอกใช้นายอยู่
เฮ้ยนายจะรีบตัดสินใจคนไม่ได้นะเว้ย
หิวตีนวัยรุ่น
ไงจ๊ะคนสวย
เฮ้รหัส เอ ที เอ็ม เธออะไรนะชัดเลย
สี่สองหนึ่งห้าจ้ะ
มึงให้รหัส เอ ที เอ็ม เธอเนี่ยนะ
นี่มันไม่ใช่อย่างที่มึงคิด
อ๋อเหรอก็เห็นกันอยู่ว่าเธอหลอกใช้แกนั่นรหัส เอ ที เอ็ม นะเว้ย
ฉันรู้แล้วนะ
รู้อะไร
นายมันอิจฉา
อิจฉาเหรอฉันเนี่ยนะ
ไม่ต้องมาเถียงนะ
ฉันเป็นห่วงแกนะ
นายใช้มือมานาน
ฉันไม่เคยอิจฉาแกฉันรู้จักแกมานานอันวาแต่เธอคบกับแกได้แค่สองวัน
อ่าฮะ เฮ้ที่รักเธอทำอะไรอยู่เดี๋ยวฉันจะเข้าไปหาเธอนะเห็นหรือยังนายต้องได้เจอเธอก่อน
โอเคก็ได้
เฮ้ที่รัก นี่เพื่อนผมชื่ออดัม
เฮ้ คุณเป็นไงบ้างที่รัก กุญแจรถ
นี่ครับ
ขอบใจ
ฉันบอกแล้วไงว่าเธอเป็นคนที่ใช้ได้
ใช้ได้กับผีกันดิ
ทำไมวะ
เธอไม่เห็นฉันมีตัวตนได้ซ้ำและนายก็ นี่มันวันเกิดของนายนะเพื่อนแต่เธอไม่สนใจนายแม้แต่นิดเดียวเลย
สงสัยเธอคงเป็นเมนมั้งเพื่อนอย่าไปคิดมากนะไม่มีอะไร
นี่นายตั้งใจฟังฉันให้ดีอันวะ เธอเอารหัส เอ ที เอ็ม ของนายไป
เอ่อ
เธอกินอาหารของนายจนหมดเธอจะเอาทุกอย่างจากนายแม้กระทั่งบ้านหลังนี้
ครับที่รัก
เฮ้ยกุญแจบ้านเธออยู่ไหน ที่รัก ฮัลโหล ได้ยินหรือเปล่าถ้าฉันเดินออกจากประตูบ้านแกเมื่อไรแกจะไม่ได้เห็นหน้าฉันอีกเลย แต่ถ้าแกเชื่อใจฉันบอกเลิกเธอซะนายพูดถูกขอบใจ
เบาๆเจ็บหัวนมฉันควรจะพูดยังไง
เมื่อนายเจอเธอ นายจะต้องมองหน้าของเธอแล้วนายก็พูดว่าเราจบกันไอ้หน้าเงิน
โอเคไอ้หน้าเงิน
เราเลิกกัน
เราเลิกกัน
ใช่แสดงให้ฉันเห็นหน่อย
เฮ้มอนิก้า เราจบกัน เป็นไง
โคตรเชี่ยเลยนี่ใช้มันจากข้างในดุเข้าไว้ดูดู
อ๋อโอเค
เออนั่นแหละแบบนั้นแสดงให้ฉันเห็นที
เฮ้มอนิก้าเราจบกัน
ยังเถื่อนไม่พอเอาเถื่อนกว่านี้ ดีดี ใช่
อีดอกมอนิก้าเราจบกันไว้
เออเออ ใช่มันต้องแบบนี้
เป็นไง
เอาเลยเอาเลย
อีดอกมอนิก้าเราจบกันไว้
Happy birthday หยุด เธอพูดอะไรนะ
เอาไงดีวะ
ก็ทำตามแผนดิ บอกไว้ว่าอยากเลิกกับเธอ
ผมบอกว่าเราจบกัน
ทำไมล่ะ
ผมรู้ว่าคุณคุณหลอกใช้เงินผม
คุณพูดบ้าอะไรของคุณ
คุณเอารถผมไปทำไม
ที่ฉันเอารถไปก็เพื่อให้คุณไม่ออกไปไหน ฉันจะได้เซอร์ไพรส์คุณ
อืมยังไง
เออเออถามเรื่อง credit card ดิ รหัส เอ ที เอ็ม ไง
แล้วรหัส เอ ที เอ็ม ผมล่ะ คุณเอาไปทำอะไร
คุณบอกว่ารหัส เอ ที เอ็ม ของคุณเป็นเหมือนเลขนำโชค ฉันเลยขอรหัสคุณไปทำเสื้อคู่ ฉันหวังว่าคุณจะชอบ
เชี่ย
อ๋อ
นี่มันอะไรวะอดัม
อาอาหารเนี่ย เออ แล้วอาหารล่ะ เธอกินอาหารของนาย
โอเค แล้วเรื่องอาหารล่ะ จะว่าไง
ฉันตั้งใจกินมันให้หมด เพื่อที่จะได้ทำแซนด์วิชที่เธอชอบไงคะที่รัก
เพราะมึงคนเดียว
ใจเย็น
ทำไมถึงเอากุญแจบ้านผมไปที่รัก
ฉันแค่อยากให้แน่ใจว่าคุณไม่ล็อกประตู นี่ มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้
ออกไปจากบ้านฉัน
มันต้องมีบางอย่างผิดพลาด
ไสหัวไปซะ เดี๋ยวนี้
ฉันขอโทษเพื่อน
ผมขอโทษโอเค ที่คิดว่าคุณเป็นพวกรักผมเพราะเงิน แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ ผมแค่อยากจะบอกคุณว่า ผมรักคุณมาก ยกโทษให้ผมเถอะนะ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ นะ
ฉันยกโทษให้เธอ ซึ้ง เอ้า ฉันมีอีกอย่างเซอร์ไพรส์คุณด้วย
ฮะ
คุณจะต้องชอบมันแน่เลย ห้ามแอบดูล่ะ คุณนี่เซอร์ไพรส์จริง ๆ เลย คุณซื้อทีวีมาให้ผมเหรอ
เฮ้ย